ບາຍ. ຂອບຄຸນແມ່ເດີ ຮັກແມ່ເດີ. ຈັບມືແດ່ ຈັບມືແດ່.
ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่นะครับ ที่เป็นกำลังใจผมจนผมเรียนจบ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ เลยที่ให้ลูกคนนี้มีอนาคตที่ดี ได้เรียนจบเภสัชเรียนตั้ง 6 ปีเนาะ ก็พ่อกับแม่ที่ส่งผมเรียนจนจบปานนี้ก็เบิดเงินบ่แม่นน้อยๆ เนาะ เบิดหลายคือกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่สนับสนุนผมในทุกๆ อย่าง อยากเฮ็ดหยังก็สนับสนุนลูกคนนี้มาโดยตลอด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมสามารถเฮ็ดให้พ่อแม่ภูมิใจได้ สิ่งอื่นๆ ที่พ่อแม่คาดหวัง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดให้ได้หรือบ่ แต่ก็สิเฮ็ดหน้าที่ของผมให้มันดีที่สุด เน็ตฮักพ่อ เน็ตฮักแม่เด้อครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเภสัชอยากเล่านะครับ อยู่กับเน็ตคนดีคนเดิมเช่นเคยนะครับ หลายๆ คนนะครับผมก็ได้เห็นนะครับว่ามีหลายๆ มหาวิทยาลัยที่มีการรับปริญญากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับน้องๆ ที่ได้รับปริญญาในปีนี้ อยากจะบอกว่าอีรับปริญญานี่นะครับที่เรารอคอยมานานมาก เรียนตั้ง 6 ปีเพื่อวันนี้ที่รอคอยนะครับ วันนี้อยากมาพูดเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้มากๆ อยากจะให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่าคุ้มค่าไหมกับอีอนาคตที่เรารอคอยตั้ง 6 ปีนี้ วันนี้จึงเกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นกับการรับปริญญานั่นเองครับ ถามถึงความรู้สึกเหรอครับ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก คือโคตรตื่นเต้นเลยนะครับ เพราะว่าการรับปริญญาครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายของผมเลยนะครับ คือตั้งใจว่าละ กูจะไม่เรียนต่อเลยนะ กูจะไม่ต่อ ป.โท เพราะว่า 6 ปีที่รอคอย มันก็เหนื่อยเหลือเกินนะครับผม มันก็เหนื่อยเหลือเกินนะครับผม กัดฟันเรียนจนจบ 6 ปีนี้เก่งแล้วนะครับผม ก็เลยเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นครั้งเดียว ครั้งแรกของชีวิตของเรานะครับ แบบตื่นเต้นว่าเฮ้ย ต้องใส่ชุดอะไร พ่อแม่มาใส่ชุดสีไหน ธีมอะไร ไปถ่ายรูปนอกรอบที่ไหน เน็ตอะตื่นเต้น ก็ว่าตื่นเต้นแล้วนะ แต่คนที่ตื่นเต้นมากกว่าเราหนีไม่พ้นพ่อกับแม่นะครับ โห แกตื่นเต้นมาก ใส่เสื้อสีอะไร ลูกต้องไปยังไง ต้องเอาชุดยังไง ไปนอนที่ไหน อะไรยังไงดี ตื่นเต้นกว่าเรามากกว่าเรานะฮะ ร้อยเท่าพันเท่าแน่นอนนะครับผม ถ้าให้พูดถึงคืนก่อนรับปริญญานะครับ อยากจะบอกนะครับว่าเนทเป็นคนอีสานเนาะเป็นคนอีสานนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นคนอำนาจเจริญเนาะเวลาพ่อแม่จะมารับปริญญาเราที่อยู่กรุงเทพอย่างนี้เราต้องมีการเช่าโรงแรม ก็มีการเช่าโรงแรมครับแถวแจ้งวัฒนะแหละแต่แบบ นอนไม่หลับเลยครับทั้งคืนแทบไม่ได้นอนอย่าเรียกว่านอนเลยครับนอนประมาณ2ชั่วโมงคือเราตื่นเต้นมากเว้ย พรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงวะคนจะมางานเราเยอะไหม
พ่อแม่เราจะดีใจแค่ไหนหน้าตาของคนที่เรารักเป็นยังไง เราต้องโพสถ่ายรูปตรงไหนบ้าง ต้องไปถ่ายรูปกับเพื่อนตรงไหนบ้าง คือคิดไปหมดสารพัดนะครับ
ถ้าให้พูดถึงวันรับจริงนะครับ ก็ตื่นเต้นไม่แพ้ไอ้ก่อนรับเลยนะหรือว่าวันที่เรารู้ว่าเราจะได้รับอ่ะก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยเราต้องไปก่อนนะครับแต่ว่ารู้ว่าแหละว่าธีมที่บ้านของเราคือธีมสีฟ้าเพราะว่าเราเป็นคนเลือกเองทีนี้ก็พอลงมาก็มาเจอพ่อแม่ก็ถ่ายรูปกับครอบครัวนะครับสิ่งแรกที่เน็ตเห็นคนที่เขาดีใจมากที่สุด เราว่าเราดีใจแล้วเขาสองคนนี้คือเขาดีใจมากกว่าเราครับผมก็คือพ่อแล้วก็แม่ของเน็ตเองนะครับวันนั้นตั้งใจว่าจะไม่ร้องไห้แต่ว่าอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายคือร้องไห้ครับผมเขินมากเดี๋ยวรูปไปขึ้นให้ดูเนาะคือแบบพ่อกอดอยู่เช็ดน้ำตาอยู่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับแม่เน็ตเป็นคนที่ไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้าวันนั้น แกใส่รองเท้าส้นสูงเพื่อลูกถือกระเป๋าแต่งหน้าเพื่อจะมาถ่ายรูปกับลูกดูสิครับเขามีความตั้งใจมากแค่ไหนซึ่งทั้งที่แม่ก็เจ็บเท้าบ่นแล้วบ่นอีกแต่นางก็อยากใส่เพราะว่านางอยากถ่ายรูปกับลูกอยากให้เห็นว่าแม่สวยนะแม่ดูดีที่สุดในสายตาเราอะไรอย่างนี้นะครับ มันคงมีไม่กี่อย่างมีไม่กี่สิ่งนะครับที่เน็ตจะสามารถทำให้ครอบครัวของเน็ตเองเขาสามารถดีใจกับความสำเร็จของเราคือตั้งใจเรียนให้ครบ6ปีไม่ตกไม่ drop เรียนจบเรียนผ่านทุกตัวนะครับรับปริญญาตามเกณฑ์ก็ไม่รู้ว่า จะทำอะไรให้ได้อีกที่จะสามารถทำให้เขามีความสุขได้ผมก็คิดว่าการรับปริญญาเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถทำให้
อังบัวทองเรือ อิสราต้นลำพู เอกสุวัฒน์ปิติเฉลิมโรจน์
คนที่เรารักเขาดีใจแล้วก็เขาภูมิใจในตัวเราได้นะครับอยากจะบอกว่าการรับปริญญาไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตยังมีอีกหลายๆสิ่งที่เราจะสามารถทำให้คนที่เรารักเขาสามารถภูมิใจได้ดูแลเขาเวลาเขาที่ไม่สบายเขาได้เจ็บป่วยอะไรก็ตามแต่เราดูแลเขาอันนี้แหละครับก็คือความสำเร็จของคนเหมือนกันเราอาจจะไม่ได้ทำครบทุกสิ่งครบทุกอย่างตามที่พ่อแม่เขาคาดหวังแต่ว่าเราควรทำของเราให้มันดีที่สุดนะครับก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเล่าเรื่องของตัวเองแล้วกันเนาะเกี่ยวกับบรรยากาศการรับปริญญาของเน็ตเองอยากทำมากอยากทำที่สุดตั้งแต่ทำคอนเทนต์มาอยากทำมากๆเลยนะครับเพราะถึงไม่มีใครดูตอนผมแก่อายุ 50-60 ปีผมก็จะมาย้อนมาดูคลิปนี้แหละว่าตอนเน็ตอายุ 26 ปีเน็ตทำอะไรลงไปแล้วก็การรับปริญญาของเรามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าที่กำลังจะรับปริญญาก็แสดงความยินดีตั้งใจนะครับสู้ๆส่วนน้องๆที่กำลังอ่านหนังสือสอบตอนนี้ก็ สู้ๆเพื่ออนาคตของเรานะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญฝากกด Subscribe กดติดตามให้เน็ตเป็นกำลังใจให้เน็ตในการทำช่องต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เภสัชอยากเล่าไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย